สวัสดีค่ะ พวกเราทีม U2T บางพลวงมาจากโครงการมหาลัยสู่ตำบลนะคะ วันนี้พวกเราก็จะพาไปชมวัดของบางพลวงกันนะคะ มีทั้งหมด 4 วัดนะคะ อันนี้ก็คือวัดแรกนะคะ วัดหัวไผ่ค่ะ ตอนนี้ศาลาก็กำลังสร้างใหม่นะคะ สามารถร่วมเข้ามาทำบุญกันได้นะคะ
วัดหัวไผ่ เป็นวัดที่มีอายุและความเป็นมามากกว่า 100 ปี ตั้งอยู่ที่ชุมชนวัดหัวไผ่ หลวงพ่อที่มีชื่อเสียงของที่นี่คือ หลวงพ่อชม วัดหัวไผ่ รอบๆจะมีไม้ยืนต้น บรรยากาศร่มรื่น สงบ ในเทศกาลงานประเพณีต่างๆ ก็จะมีชาวบ้านในชุมชนมาทำบุญตักบาตรมากมาย วัดหัวไผ่ ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลบางพลวง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี
และที่วัดหัวไผ่นะคะ ก็ยังมีสถานที่ให้เลี้ยงปลานะคะ มีขายถุงละแค่ 10 บาทเอง แล้วก็มีที่ขายอยู่ด้านหน้าด้านนู้นนะคะ ตอนนี้เราก็มากันวัดที่สองนะคะ ก็คือวัดพิกุลวนารามนะคะนี่ค่ะไปชมบรรยากาศกันได้เลยนะคะ
วัดพิกุลวนาราม เป็นวัดที่มีมานานกว่า 100 ปี แต่เดิมวัดนี้ชื่อว่าวัดท่ากระเบา โดยวัดพิกุลวนาราม ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในชุมชน ทั้งการมาทำบุญ ตักบาตรในวันสำคัญทางศาสนา และการประกอบพิธีต่างๆ เช่น งานบวช งานศพ วัดพิกุลวนาราม ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลบางพลวง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี
วัดแม่พระราชินีแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์ เป็นวัดคริสต์ที่อยู่คู่ชุมชนแห่งความเชื่อมาอย่างยาวนาน เริ่มจากการเป็นวัดเล็กๆของชุมชน จนได้รับการก่อสร้างขึ้นใหม่จนเป็นวัดที่สวยงาม ร่มรื่นและอบอุ่นอย่างทุกวันนี้ มีการประกอบพิธีมิสซาทุกวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกา ใช้เป็นสถานที่จัดงานแต่งงาน งานปลงศพ มีการฉลองวัดทุกเสาร์สุดท้ายของเดือนตุลาคมของปีปฏิทิน วัดตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 100 หมู่ 10 ตำบลบางพลวง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาอยู่กันที่วัดพิทักษ์โสพลนะคะ หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดหนองงูเหลือมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศวัดนะคะ
วัดพิทักษ์โสภณ หรือวัดหนองงูเหลือม เป็นวัดที่อยู่คู่ชุมชนบ้านหนองงูเหลือมมาอย่างยาวนาน ในวันสำคัญทางศาสนา ชาวบ้านก็จะมาทำบุญตักบาตร เวียนเทียน และยังใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีต่างๆอีกด้วย วัดพิทักษ์โสภณ ตั้งอยู่ที่หมู่ 9 ตำบลบางพลวง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะวันนี้นะคะ เราก็พามารู้จักความเป็นมาของศาสนสถานตำบลบางพวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาแวะทำบุญกันได้นะคะ แล้วพวกเราก็ฝากเพจ U2T บางพวง ให้ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ